ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตามการขับเคลื่อน PISA สองพันยี่สิบห้า โรงเรียนขยายโอกาส โรงเรียนวัดบางปิ้งบริษัทเกลือไทยสงเคราะห์ การเตรียมความพร้อมในการดำเนินงาน PISA สองพันยี่สิบห้า ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร การสมัครระบบการสอบออนไลน์ PISA Style Online Testing นำนักเรียนที่เกิดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ช่วงอายุ สิบห้า ปี สาม เดือน จนถึง สิบหก ปี สอง เดือนเข้าสมัคร ใช้ระบบการสอบออนไลน์ PISA Style Online Testing จำนวน หกสิบ คน การจัดเตรียมหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อพัฒนาความฉลาดรู้ด้านการอ่านด้านคณิตศาสตร์ และด้านวิทยาศาสตร์ จัดตารางให้ครูผู้สอนได้นำกิจกรรมเล่มที่ สาม ลงสู่ผู้เรียนโดยการบูรณาการนำลงสู่ผู้เรียนในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการเตรียมความพร้อมสำหรับการประเมินผลนักเรียนรวมกับนานาชาติ PISA สองพันยี่สิบห้า โรงเรียนวัดบางปิ้ง บริษัทเกลือไทย สงเคราะห์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมงชุมนุมวันจันทร์และชั่วโมงประชุมวันศุกร์ได้นำนักเรียนกลุ่มเป้าหมายเข้าใช้ระบบ PISA Style Online Testing คิดเป็นร้อยละร้อยใช้คอมพิวเตอร์ที่ห้องคอมพิวเตอร์มัธยม เพื่อเข้าระบบทำข้อสอบในระบบ PISA Style Online Testing เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีความเข้าใจและคุ้นชินต่อระบบการทำข้อสอบ ฝึกการใช้เครื่องมือฝึกการเข้าทำแบบทดสอบ ในกรณีบางข้อมีการใช้เครื่องคิดเลขบางข้อต้องเลือกตัวเลือกในโจทย์ และระบบจะแสดงผลคล้ายกับการทดลองฝึกให้ผู้เรียนได้ฝึกใช้ข้อสอบให้เข้าใจ และสามารถนำไปใช้กับข้อสอบจริงได้ มีท่านผู้อำนวยการคณะครูคอยดูแลให้คำแนะนำนักเรียนอย่างใกล้ชิด มีการติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการเข้าระบบ PISA Style Online Testing โดยแอดมินรายงานต่อผู้บริหารทราบ
ในการทำข้อสอบ PISA Style Online Testing แล้ว พบเจอปัญหาอะไรคะ
โจทย์ปัญหายากจนเกินไปค่ะทำให้หนูไม่เข้าใจในบางข้อค่ะ
แล้วหนูมีวิธีการแก้ปัญหายังไงคะลูก
ก็ทำความเข้าใจกับหัวข้อที่เขาให้มาแล้วก็พยายามอ่านให้เข้าใจแล้วก็ทำโจทย์ปัญหานั้นให้ได้ค่ะ
โอเค มีความพยายามมาก สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจค่ะอีกคนหนึ่งนะคะ ในการทำข้อสอบ PISA Style Online Testing นะคะ เราได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ เราได้ความรู้อะไรบ้างลูก
ได้เยอะเลยครับผม มีหลายเรื่องมากครับ
อ่ะอย่างเช่น อย่างเช่น
เรื่องคณิตศาสตร์ครับ เรื่องวิทยาศาสตร์ครับ
แล้วทีนี้เวลาที่หนูทำหนูสามารถรู้ได้เลยไหมคะว่าหนูใช้เวลาไปเท่าไหร่
ไม่รู้ครับบางครั้งโจทย์มันไม่เหมือนกันนะครับต้องใช้เวลาต่าง
อืมอ๋อแล้วหนูมีวิธีการแก้ปัญหายังไงคะ
ทำความเข้าใจกับโจทย์ให้ได้มากที่สุดครับ แล้วได้คำตอบครับผม